พี่อร่อยไหมพี่ พี่มายังไงเหรอครับพี่
แล้วหัวร้อนลั่นๆเลยนะ
นั่งโบ ขอบคุณครับ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยิน
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าคนไทยเนี่ยมีอารมณ์ที่ดีแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีหรือเปล่า ผู้หญิงสองคนเดินเข้าไป มาบ่อยไหมครับ แล้วก็หัวเราะ
มาบ่อยไหมครับ มาบ่อยไหมครับ พี่ชื่ออะไรครับ พี่ชื่ออะไรนะครับ พี่ชื่ออะไรครับ
เขาก็ชอบช็อตละ อร่อยไหมพี่หันไปถามว่าอร่อยไหม
พี่อร่อยไหมพี่ พี่มายังไงเหรอครับพี่
โอ้หัวร้อนลั่นๆเลยนะ
นั่งโบ แพงไหมพี่โบ
101ครับ
100ขอบคุณครับ
ขำ
กินอะไรนะครับ
น้ำอะไรพี่
พอเขาตอบก็ขำ
เมลอนครับ
เมลอนเมลอนเลยใช่ไหมพี่
มาเซฟวันต้องซันเวฟ